ตีเลยให้ตีให้ตีเอาเลยเอาเลย เอาพี่เลยน้อง นี่ นี่กลัวเถื่อนอะ กลัวเถื่อนอะ กลัวเถื่อนอะ หนุกแล้ว มาเลยมาเลยเดี๋ยวก็กลับ เฮ้ยอากาลีมา เฮ้ย
ไม่ตาย คือแบบเล่นโง่เกินอ่ะ
ต้องอย่างนี้ นี่โดนทุกอัน นี่เดี๋ยวก็ตายหรอก งั้นต่อยหน่อยดิ
อ๋อที่บ้าเหรอ
โซน่าโซน่า โอ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียว
เหี้ยคาลีอีกแล้ว
เอาไปตัวหนึ่งฮะ เอาเปล่า นี่ นี่ นี่นี่นี่ เฮ้ย
หัวแตกหัวแตกไอ้โดนอีก
ฝากด้วยนั่นแหละ
โอ้
ว้าตาย โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ มาดิมาดิมาดิ มาดิ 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 มา มานี่
จะเรียกว่ากูเหรอไอ้จอกจะเรียกว่ากูเหรอ
ได้อย่างนี้ต้องได้
ตาย
กูได้วะ โอ้โหมันไปเลนล่างแล้ววะ
เฮ้ย
เออ เออไปไหนอะ ไปไหนอะเอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว มานี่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  มานี่ โดนไก่โดน อ้าว พลาดแล้วคุณพลาดแล้วคุณพลาดแล้วคุณพลาดแล้ว คุณทำให้คุณพลาดแล้ว อะไรอะไรนี่ ทุบป้อมฮะจังหวะนี้ ทุบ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  ทุบ ทุบป้อมฮะทุบทุบ
เฮ้ยเฮ้ยแทงดิเฮ้ยมันแทงกูไอ้มันแทงกู
ทุบ
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ย
เอ้ยเอ้ย <laughs>
แต่
อืมอืม โอ้ย วิ่งเดี๋ยวครับอยู่ทำไมอ่ะ เออตาย มาดิมาดิ มาดิ มาดิ
กูมาแล้ว
มาดิ นี่ จับยกนะใช่ไหมอ้าว อะไร เออมันต้องอย่างนั้นฝากเคลียร์ข้างหลังด้วย
เฮ้ย
ทุบทุบอุ๊ยอุ๊ยแล้วไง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  จับยกออกตาย เฮ้ยเพื่อนผม โอ้ยเพื่อนผมอ่ะ ดักนั่นแหละ อะไรไปไหนอ่ะ อืม เฮ้ยหนีหมดเลยเฮ้ย เอ้ยจูเฮ้ย มันจูกู เอ้ย ตาย <laughs> ผมดันล่างให้นะครับ อุ้ยมีคนมาช่วยหน่อย อากาลิอากาลิเหรออากาลิเหรอ ทำไม มาเลยน้องอุ้ยเพื่อนผม คิดว่าแจ๋วเหรอ ฮะโถยตีป้อมก็ได้ ตีเลยให้ตีให้ตีเอาเลยเอาเลย เอาพี่เลยน้อง นี่ นี่กลัวเถื่อนอะ กลัวเถื่อนอะ กลัวเถื่อนอะ นี่นี่ นี่ นี่นี่กลับบ้านก่อน ไม่กลับดีกว่า <laughs> พุ่งไปนู่นละ กูกลับบ้านนะเพื่อน ไม่กลับละ
อุ้ย ไม่มีใครสนใจ
ไม่กลับละงี้ไม่กลับละ
ไม่มีใครสนใจ
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บเว้ยเจ็บเว้ย
เฮ้ย
เจ็บเว้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจับใครฮะ จับใคร นี่
เว้ยเจ็บเว้ย
อากาลี่เหรอ อากาลี่เหรอมานี่มานี่ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยพุ่งผิด จะจับยกออกมาข้างนอกสักหน่อย
โอ้ยแจ๋วแจ๋วว่ะ
จะจับยกออกมาข้างนอกสักหน่อยเฮ้ย ก็มาดิครับ